ในฐานะผู้ให้บริการดิจิทัลอันดับหนึ่ง ที่ได้ช่วยผลักดันและส่งเสริมการเติบโตเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการยกระดับสังคม การใช้งานดิจิทัล ให้มีความปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพื่อการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพ AIS จึงส่งแคมเปญมีความรู้ก็อยู่รอด กระตุ้นคนไทยหยุดเสี่ยงกับทุกภัยไซเบอร์ และเรียนรู้ทักษะสู่พลเมืองดิจิทัล ที่รู้เท่าทันโลกออนไลน์ ภายใต้ AIS อุ่นใจไซเบอร์ ด้วยการปล่อยภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ ภายใต้แนวคิดเดียวกับแคมเปญมีความรู้ก็อยู่รอด
หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์จาก AIS ทำให้ผมกับเพื่อนใช้โซเชียลมีเดียได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย
ใครๆก็เรียนได้ที่ learn the อุ่นใจไซเบอร์ ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชันอุ่นใจไซเบอร์ มีทั้งแบบหลักสูตรทั่วไปและแบบ advance ครับ
เออก็ไม่ยากนี่หว่า
เสียดายนะ ก่อนตายไม่ได้เรียน
เพราะมีความรู้และอยู่รอดกับโครงการอุ่นใจไซเบอร์ ที่จะเสริมความรู้ด้านดิจิทัลให้คนไทยทุกคนจาก AIS
หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์นี้ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมไม้ร่วมมือที่เกิดขึ้นจากหลากหลายภาคส่วน เพื่อต้องการที่จะยกระดับการเรียนรู้การสอนในยุคดิจิทัล เพื่อป้องกันภัยไซเบอร์ ติดตามแคมเปญมีความรู้ก็อยู่รอดได้ที่ Facebook AIS Sustainability